สวัสดีค่ะมื้อนี้มาพบพ้อกับสาวตักชุติมาคือเก่าเด้อค่ะมื้อนี้สาวตักมีงัวงามมาฝากพี่น้องอีกแล้วค่ะ มากับน้องแม็กเด้อค่ะ มื้อนี้
ใส่น้องแม็กอยู่ใส่
เนาะนี่ค่ะน้องแม็กจับงัวให้ค่ะมื้อนี้
เอ้าคือไปว่าเขาน้องบ่แม่นตักเป็นน้องเขาบ่
ตักเป็นพี่
<laughs> สวัสดีครับผมพี่จานะครับเป็นผู้ทายให้เราพี่น้องค่าโต50 บาทนะครับใส่ได้เบิดมือ
ค่ะ
นะครับ <laughs> มื้อนี้น้องตักพาเบิ่งงัวงามคือเก่า
แม่นค่ะ
เป็นงัวแม่ลูกมันบ่
งัวแม่ลูกลูกโตแม่ค่ะ
ลูกตัวแม่
เม็ดสีนี่งาม
งามคือเก่า
งามคือเก่า
แม่เพิ่นเป็น F1 แล้ว
F1 ค่ะ
จด F1 เรียบร้อย
ค่ะ
นะครับเป็นงัวแม่ลูกลูกตัวแม่เนาะ
ลูกตัวแม่ค่ะ
คือบ่บอกว่าเจ้าของเพิ่นน่ะผมยืนยิ้มไปเปื่อยมัน
ให้เจ้าของเพิ่นเกาให้ค่ะ
<laughs> เจ้าของเก่าให้รายละเอียดกะคุยกับเจ้าของเพิ่นแล้วเนาะ
แม่นค่ะ
นะครับอยู่บ้านทวีผลตำบลนาหว้าอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับฝนตกลิ้นปล่อยๆเนาะ
แม่นค่ะ มากับสายฝน
มากับสายฝน
มากับสายฝนคือเก่า
ตักไปหม่องใดฝนน้ำท่วมหมดล่ะ
<laughs>
<laughs> เอาเบิ่งงัวน้ำกันเป็นงัวแม่ลูกลูกตัวแม่ครับลูกของหยัง ชูเวิงฟอนตินอต นะครับลูกของฟอนตินอตครับ
นี่ค่ะ
แม่จด F1 เรียบร้อยมีใบจดเพิ่นนะครับ
ค่ะ
ผสมเจ้าอเมริกาไปแล้ว
แม่นค่ะ แม่เพิ่นผสมไว้แล้วเด้อค่ะ
โคมนี่นะครับนี่เจ้าของเพิ่นเปิดไว้ 105,000
แม่นค่ะ มึงลูกเพิ่นสิกินขาน้องแม็ก
105,000 นั่นเพิ่ นกินขาเจ้าของแล้วบัดนี้โอ้แม่เพิ่นเนาะท้ายสูงเลยเหรอเจ้าของเพิ่น151เนาะ151ความสูงครับพี่น้อง เคยมีลูกแล้ว2ตัว ตัวที่3ในท้องถ้าติดเนาะ
แม่นค่ะ
แม่ผสมอเมริกาไปแล้วนี่ลูก2เพิ่น ลูกแรกเพิ่นขายไปเท่าไหร่ก็ 140,000ลูกของ CY 096ขายไปแล้วนี่เพิ่นเปิดไป 105,000 ราคาเมืองต่อรองไหนส่งขาดดิบ่
ต่อได้อยู่บ่น้อง
ต่อได้ครับต่อได้ต่อรองส่งครับ
<laughs> ต้องส่งขาด
โทรมาสอบถามได้เลยครับ
มื้อนี้มากับเจ้าของเพิ่นเลยเด้ค่ะ
นี่เมื่อวาน
นี่ล่ะค่ะหน้าตาเจ้าของเพิ่นผู้ใดอยากได้โทรมาต่อรองเมืองค่ะน้องเพิ่นใจดีเด้อค่ะ
เบิ่งใบเอาใบไอ้ลูกคนมาจักเดือนละน้องตักเกิดเดือนไหนอ่านให้พี่จ้าก็ได้ มีเอกสารพี่น้อง กับคนสวยพูดถือเอกสารมาเป็นนักธุรกิจพูดแล้วนี่
สวยจนหมดค่ะ
อันนี้ครับพี่น้อง ลูกของฟอนตินอตนะครับ วันที่เกิดเพิ่น เกิดที่2มีนาครับพี่น้องประมาณเดือนมีนาเด้อ ใบหลอดครบนะครับ นี่ลูกสาวเพิ่นเอาใบแม่เพิ่นมาบัดนี่ โอ้ยไทย
งัวจับบายได้เด้อค่ะงัวจับบายได้
จับเจ้าของเพิ่น คือโพดแท้ แม่เพิ่นผสมเจ้าอเมริกาไว้แล้ว นี่ครับ สมเจ้าอเมริกาไว้แล้วนะครับวันที่ผสมวันที่30 กรกฎาคม 65ครับ ได้วัน10 มื้อ นั่นไปจับงัวเพิ่นอีกแล้ว
งัวจับใบได้ค่ะพี่น้อง
แม่เพิ่นนะครับจด F1 เรียบร้อยนี่พี่น้อง 7X นะครับ จด F1 แล้วเด้อพี่น้องเด้อนะครับวันที่เกิดเพิ่นอาเบิ้งนะครับ เด้อเป็นลูกของผู้ใดกะ อ่านเอาพี่น้องนะครับ ภาษาอังกฤษต้องยอมรับบ่ ได้เกรดหนึ่งตลอดเลย
มืดตึ๊บ
<laughs> มืดตึบอ่ะเอาใบเอกสารได้ โคมนี่ก็จะได้ใบเกิดลูกเพิ่นนะครับใบสมแม่เพิ่นนะครับใบ F1 ของแม่เพิ่นนะครับพี่น้องนี่
ค่ะ
7X09 นะครับนมซีเต่ามีติงหน่อยไอ้ไม่ติงหน่อยเต่าหน่อยก็หมูสองติงเนาะได้สองเต่า
<laughs>
ห่วยไปเด้ ดังตัก
ใจเย็นค่ะพี่จ้าใจเย็นค่ะ
<laughs> เอาใจเย็นๆเนาะ
ค่ะใจเย็นๆคือน้ำลวกไก่นี่
เอาไหม นุ่มซีเต้ามีเต้าหน่อยสองเต้าแต่ว่ากินได้ทั้งสี่เห็นบ่นอกจากของเนาะกินได้ทั้งสี่
กินได้ทั้งสี่ครับ
พี่น้องอ้วนซ่อน 105,000 ครับประกันตำนี้30 วันครับขาถกขาถอนสวงสุดสวงจมกับประกันให้ครับพี่น้อง แม่เพิ่นลำโตยาวหนังหนาอ่างลึก
อ่างลึกค่ะ
นะกีบเล็บปกติดีไม่ตำหนิอีหยังพูนลูกเพิ่นเม็ดสีแดงๆหนังหนาๆครับพี่น้องเครื่องดำ นะครับ มีเพิ่นเหยียบหางลูกเพิ่นน้อยหนึงพี่น้องเอ้ยนะครับนิดเดียวนี่เด้อ นิดนึงนะครับต้องไปแป๊บนึง โคมนี่นะครับ ว่าลูกสองลูกสามในท้องคติดนะครับ ตรงเขาแม่เพิ่นกะได้ว่าจะคล้อง
เอกลักษณ์เฉพาะตัวค่ะ
มันหะขอก <laughs> ขอกมันเป็นเหลี่ยมพี่น้องเอาไปแต่งเอานะครับตรงปลายมันเป็นยัง
เอกลักษณ์เฉพาะตัว
จมูกสีดำบ่สีบ่แบงเขี้ยวเอียง โอ้ยอะไรเพิ่นเนาะกว้างพี่น้องพูน
กว้างใหญ่ค่ะ
หนาดีมันโอ้ย นี่ครับลูกสาวเพิ่นสะอ่อนหูพร้อม โคมนี่ลูกเพิ่นขาเหยียดตรงเลย นะครับเปิดราคางัวให้ กับน้องตัก เมื่อวานนี้ลูกเค68แม่น้องตักถล่มทลายเลยยอด
แม่นค่ะ
<laughs> คนเขาเบิ่งน้องตักพี่น้อง นะครับจุบ้านทวีผลนะครับสนใจกะเบอร์โทรจะใส่ให้น้องแม็กนะพี่น้องเนาะ
ค่ะเดี๋ยวเบอร์โทรเอาเบอร์น้องแม็กใส่ให้เด้อค่ะ
หรือจะเบอร์ตักใส่ให้
เอาของน้องแม็กซะค่ะ
เขาสิโทรมายืมเงินเนาะชื่อ
<laughs>
<laughs> เอาเบอร์โทรน้องตักมายืมเงินน้องตักสื่อนะ โอ้ยลูกเพิ่นเนาะหนาเนาะ พูดพี่น้องเบิ่ง ลูกตัวที่สองเพิ่นครับ
หนางามเม็ดสีอร่ามตาคือเก่าค่ะ
เม็ดสีแดงคือเก่าเนาะของตักเพิ่น
ค่ะ
แม่ก็อ้วนใหญ่เนาะ 151ลูกกัน
อ้วนใหญ่ค่ะ แฮ่งจักหน่อยนี่ท้องใหญ่แฮ่งสิใหญ่กว่านี้อีกค่ะพี่น้องค่ะ
อีหลีบ่น้องตัก
อีหลีค่ะ
นั่นตื่นน้องตักระบาดนี่
อุ้ยมึงเพิ่นยืนขาเหยียดตรงแฮ่งสูง
เพิ่นสิกินนมแม่
แม่น
<laughs> กินดูหลายแม่ก็บ่อยากให้กิน <laughs> เอาเบิ่งอีกฝั่งแม่ตักเอาถอยไปบ่เบิ่งน้องตักเบิ่งงัวดีกว่า
ค่ะ <laughs>
<laughs> หัว อีกฝั่งหนึ่งพี่น้องอ่างดีครับอ่างลึกดึกพุ่นน้ำลางเพิ่น โอ้ยพี่น้องเอ้ยน้ำนมก็ดีครับนมบวม นะครับกีบเล็บงามนะครับ เล็บงามมองตัก
งามค่ะ
ใส่เล็บมึงดู
บ่แม่นค่ะเล็บงัวเล็บงัวเล็บงัว <laughs>
เอามอง เอาเล็บมอง เอาเครื่องดำเนาะเงาหางไง เนื้อหนังดีพี่น้องเบิ้งท้ายหลังปูน นะครับหูเขาเจ้าของเพิ่นมือนี่กับฝนมาแล้ว น้องตักเนาะน้องตักก็สิไปปั่นกันแท่หน้ากันแท่หน้าขาด
ค่ะ ค่ะ ปั่นคันแท่หน้าแม่น คันแท่หน้าค่ะ
<laughs> สนใจก็โทรมาหาน้องแม็กเลย ต่อรองเลยส่งขาดไปเลย แม่นบ่
อ่อนจ้งไว้ในเด้อค่ะกางเกงในนั่น
<laughs>
<laughs> อย่าให้มันขาดน้ำลาย
อ่ะพี่น้องเอ้ยนะครับโคมนี่ 105,000 ต่อรองได้ครับ บ่าวแม็กครับบ้านทวีผลพี่น้องครับว่า
ค่ะ
แม่ลูกลูกตัวแม่ครับลูกของฟอนตินอตนะครับ ส่วนแม่เพิ่นกะสมเจ้าอเมริกาไว้แล้วนะครับจด F1 เรียบร้อยประกันตำนี้ค่าถูกค่าถอน30 วันนะครับประกันส่วงสุดส่งจมมุ้ยตำนี้ครับพี่น้องอยู่กับบ่าวแม็กผู้บ่าวคนรอครับพี่น้องบ้าน
ค่ะ
ทวีผลนะครับ
บ้านทวีผล
นี่ลูกสาวเพิ่นก็ได้ พาไปหาแม่ลูกมันยางเลาะบ่อุ้ยนอก ฟันจับจะมองนางทับลูกเพิ่นก็ได้ นะที่เขาคอกแล้วฝนตกลิ้นแล้วพี่น้องครับเดี๋ยวเพิ่นเปียกนะครับสำหรับคลิปนี้น้องตักเนาะ
ค่ะ
กะมีมาฝากพี่น้องโคมนั่นคือเก่างามๆคือเก่า
งามๆคือเก่าค่ะ
สนใจกะโทรมาหาบ่าวแม็กนะครับสำหรับคลิปนี้น้องตักกับพี่จาขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ